เล่าเรื่องผีก่อนนอน
เรื่องห้องเช่าอาถรรพ์ย่าน Sukhumvit ปาล์มคือชายหนุ่มผู้มีเหตุผลเหนือสิ่งอื่นใด อาชีพโปรแกรมเมอร์สอนให้เขาเชื่อในตรรกะและข้อมูลที่จับต้องได้เท่านั้น เรื่องผีสางเทวดาจึงเป็นเพียงนิทานก่อนนอนสำหรับเขา เมื่อเพื่อนทักท้วงเรื่องห้องเช่า ราคาถูกแสนถูกที่ซอย Sukhumvit หนึ่งศูนย์หนึ่งทับหนึ่งซึ่งขึ้นชื่อว่าเฮี้ยน เขากลับหัวเราะอย่างไม่ใส่ใจ ห้องเช่าราคาดีแบบนี้ในกรุงเทพหาไม่ได้ง่ายๆหรอก เขาคิด วันที่ย้ายเข้า เขาพบว่าห้องพักของเขาสะอาดสะอ้านเกินคาด มีแค่กลิ่นอับจางๆ ที่ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับห้องที่ว่างนาน คืนแรกผ่านไปอย่างสงบ มีแค่เสียงเพลงกล่อมเด็กแว่วๆมาจากห้องข้างๆ คงเป็นห้องของแม่ลูกอ่อนข้างๆละมั้ง เขาคิดแล้วก็หลับไปอย่างสบายใจ แต่คืนที่สอง เสียงเพลงยังคงดังขึ้นอีกในเวลาเดิม คราวนี้ปาล์มเปิดเพลงร็อกเสียงดังเพื่อกลบเสียงนั้น แต่เสียงเพลงกลับหายไปเมื่อเขากลับมาเปิดเพลงอีกครั้ง เขาเริ่มรู้สึกแปลกๆ แต่ก็พยายามคิดในแง่บวกว่า คงเป็นห้องข้างๆที่เปิดเพลงแล้วก็หยุดไปละมั้ง ความผิดปกติเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงเพลงกล่อมเด็กนั้นไม่ใช่แค่ดังขึ้น แต่ยังเปลี่ยนไปตามอารมณ์ของมันเอง บางคืนก็ดังเบาๆ ราวกับจะกล่อม บางคืนก็ดังอย่างโศกเศร้า บางครั้งก็มีเสียงคล้ายทารกร้องเบาๆ สลับกับเสียงเพลง ปาล์มเริ่มนอนไม่หลับ เขาตัดสินใจไปคุยกับเจ้าของหอพัก เจ้าของหอพักคือชายวัยกลางคนที่มีใบหน้าซีดเผือดตั้งแต่ต้น เขาบอกปาล์มด้วยเสียงสั่นเครือว่า คุณปาล์มครับ ห้องข้างๆนั่นไม่มีใครอยู่มานานแล้วครับ ปาล์มตกใจแต่ยังพยายามใช้เหตุผล แต่ผมได้ยินเสียงทุกคืนเลยนะครับ เสียงเพลงกล่อมเด็ก เจ้าของหอพึมพำกับตัวเอง ผีแม่ลูกอ่อนกลับมาอีกแล้วเหรอ แล้วรีบขอตัวเดินจากไป ปล่อยให้ปาล์มยืนงงอยู่คนเดียว ความกลัวเริ่มกัดกินใจปาล์ม เขาพยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ เขาคิดว่าอาจจะเป็นระบบท่อเก่า หรือเป็นห้องข้างๆที่มีคนย้ายเข้ามา แต่เจ้าของหอจำไม่ได้ แต่ในคืนนั้นเอง ความคิดของเขาก็ถูกทำลายจนหมดสิ้น คืนนั้นปาล์มนอนไม่หลับ เสียงเพลงกล่อมเด็กที่เขาคุ้นเคยกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่เพลง แต่เป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังฮัมเพลงเบาๆ พร้อมกับเสียงทารกที่ร้องไห้หนักขึ้นเรื่อยๆ ราวกับกำลังทรมาน แล้วเสียงนั้นก็ดังมาจากใต้เตียงที่เขานอนอยู่ ปาล์มแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว ขนลุกไปทั่วทั้งตัว เขารวมรวมความกล้าก้มลงมองไปใต้เตียง แล้วก็ต้องผงะเมื่อเห็นเงาตะคุ่มคล้ายคนกำลังอุ้มเด็กทารกอยู่ในอ้อมแขน ปาล์มรีบดึงผ้าคลุมเตียงออก แล้วก็พบว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นไม่ใช่คน แต่เป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงตัวเก่าๆ ที่ใบหน้าเปื้อนโคลนและมีรอยยิ้มประหลาด ตุ๊กตาตัวนั้นนั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนรอเขามาเจอมานานแล้ว ปาล์มตัดสินใจหยิบตุ๊กตาขึ้นมา ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าตุ๊กตานั้นมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังจะโผล่ออกมาจากตุ๊กตาตัวนั้น แล้วตุ๊กตาตัวนั้นก็ร้องไห้โฮออกมาด้วยเสียงของเด็กทารกจริงๆ ปาล์มตกใจสุดขีด เขาทิ้งตุ๊กตาลงพื้น แล้วเสียงร้องไห้ก็ยังคงดังต่อเนื่อง ปาล์มไม่คิดอะไรอีก เขาตัดสินใจวิ่งหนี ทิ้งข้าวของทุกอย่างไว้ในห้องนั้น เมื่อวิ่งลงมาถึงชั้นล่าง เขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ และเสียงทารกร้องไห้ที่ดังมาจากหน้าต่างห้องเช่าของเขา เมื่อเงยหน้ามองก็เห็นร่างของหญิงสาวในชุดขาวที่หน้าซีดเผือด ผมยาวรุงรัง เธอกำลังอุ้มเด็กทารกไว้ในอ้อมแขน และในมือของเธอก็ถือตุ๊กตาเด็กผู้หญิงตัวเก่าที่เขาเพิ่งทำตกไว้ในห้อง พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังเข้ามาในโสตประสาทของเขาอย่างชัดเจน ลูกฉันอยากเล่นกับเธอ ปาล์มวิ่งหนีไปตามถนนอย่างไร้ทิศทาง เหงื่อกาฬไหลท่วมตัว เสียงหอบหายใจของเขาดังกลบเสียงแตรและเสียงรถที่วิ่งผ่านไปมา ทว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าการวิ่งหนีคือ ความเงียบที่ตามมาติดๆ ไม่มีเสียงเพลงกล่อมเด็ก ไม่มีเสียงร้องไห้ของทารกอีกต่อไป ราวกับว่าผีแม่ลูกอ่อนได้รับสิ่งที่ต้องการแล้ว เมื่อเขามาถึงป้ายรถเมล์ ปาล์มทรุดตัวลงนั่งด้วยความเหนื่อยล้าและหวาดผวา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะโทรหาตำรวจ แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่าที่หน้าจอโทรศัพท์ของเขามีรูปภาพที่ไม่คุ้นเคย รูปภาพนั้นเป็นรูปถ่ายของเขาเอง ขณะที่กำลังนั่งก้มมองใต้เตียงเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ และในภาพนั้น ตุ๊กตาเด็กผู้หญิงตัวเก่ากำลังหันหน้ามายิ้มให้กล้องอยู่ด้วย หัวใจของปาล์มเต้นระรัว เขาพยายามจะลบรูปนั้นทิ้ง แต่ไม่ว่าเขาจะกดปุ่มลบกี่ครั้ง รูปภาพนั้นก็ไม่หายไป และที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ ในแต่ละครั้งที่เขากด เสียงร้องไห้ของทารกก็จะดังแว่วเข้ามาจากลำโพงโทรศัพท์ของเขา ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ปาล์มตัดสินใจวิ่งต่อไปอย่างไร้จุดหมาย เขาวิ่งไปจนถึงสะพานลอยแห่งหนึ่ง และเมื่อเขามองลงไปที่กระจกข้างถนน เขาก็เห็นภาพสะท้อนของตัวเอง แต่ในภาพนั้นหญิงสาวชุดขาวยืนอยู่ข้างหลังเขากำลังโอบอุ้มตุ๊กตาไว้ในอ้อมแขน และใบหน้าของเธอก็ยิ้มอย่างมีความสุข ในขณะที่ตุ๊กตากำลังโบกมือให้เขาจากในกระจก ปาล์มไม่กล้าหันหลังกลับ เขาได้แต่ก้มหน้าและวิ่งหนีต่อไปเรื่อยๆ แต่ไม่ว่าเขาจะมองไปที่กระจกหรือบานหน้าต่างของตึกไหน เขาก็จะเห็นภาพสะท้อนของตัวเองที่มีหญิงสาวในชุดขาวอยู่ข้างหลังเสมอ เขาตัดสินใจวิ่งลงไปตามทางรถไฟเก่า หวังจะหาทางหนีจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ แต่แล้วเขาก็สะดุดล้มลง เมื่อเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงตัวนั้นกำลังนั่งอยู่บนรางรถไฟรอเขาอยู่ พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังเข้ามาในโสตประสาทของเขาว่า เล่นกับลูกฉันเถอะ ลูกฉันอยากมีเพื่อน ไม่มีใครพบปาล์มอีกเลยหลังจากคืนนั้น เพื่อนและครอบครัวของเขาพยายามตามหาแต่ก็ไม่เจอแม้แต่ร่องรอย บางคนเล่าว่าเห็นเขากำลังเดินไปตามรางรถไฟเก่าพร้อมกับตุ๊กตาในมือ ส่วนบางคนก็บอกว่าเขากลายเป็นเพื่อนเล่นของตุ๊กตาตัวนั้นไปแล้ว และในคืนที่ฝนพรำเสียงเพลงกล่อมเด็กและเสียงร้องไห้ของทารกจะดังขึ้นจากรางรถไฟสายนั้น พร้อมกับเสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิงที่กำลังเล่นอย่างสนุกสนานกับเพื่อนคนใหม่ของเธอ